สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะผมนะครับ มา กินข้าวด้วยกันนะครับแม่นะครับ วันนี้ผมได้ แกงจืดนะครับ แล้วก็ทอดไข่นะครับ นี่นะครับคุณแม่นะผมกินสองคนนะผมมาดูกับข้าวนะครับแม่แม่ นี่นะครับ ก็มา ทำกับข้าวแล้วก็เช็ดตัวให้คุณแม่นะครับ คุณแม่ท่านป่วยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับคุณแม่ คุณแม่กินได้แค่สองสามคำนะครับแม่กินข้าวได้ นิดหน่อยนะครับผม สวัสดีครับน้องหลาย สวัสดีครับพี่นวลนะครับ สวัสดีครับนะครับ อาการคุณแม่นะครับผมนี่นะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไปกินข้าวแม่
เออ
วันนี้เราก็มีแค่แกงจืดนะครับ
คือ เหมือนเหมือนมีแมลงเข้าตาค่ะ
แม่แม่ทานข้าวกันหรือยังครับนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับแม่แม่ แม่แข็งแรงนะจ้านะครับ คุณแม่ยังไม่แข็งแรงนะครับแม่แม่นะครับ ไลน์มาเฝ้าแม่เลยตีอ่าผมไปกลับเอาครับ ช่วงนี้ผมเพิ่งทำงานได้สองวันนะครับผมนะครับ เพราะว่าไม่มีคนดูแลแม่นะครับผมช่วง ช่วงเช้าตอนไปทำงานผมก็ฝาก ฝากอาแล้วก็ฝากปู่แล้วก็ย่าให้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 ดูดูแม่ก่อนนะผมกลับมาผมก็
ไปหาคุณหมอค่ะ
จะมาทำกับข้าวนะครับ ตื่นเช้าไปผมก็ขับรถรถไปทำงานผมไปกลับนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะครับ ตอนแรกก็อยากอยากดูดูแม่ให้หายดีก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่มีเงินนะครับผมนะครับ สวัสดีลูก สวัสดีครับคุณแม่วาสนา สวัสดีครับนะครับ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ไม่ไม่มีเงินนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็สูงนะครับแม่แม่นะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะครับ แม่เจ้าต้องกินบ่อยๆนะ จะกินได้น้อยแต่ก็กินนะครับ
ก็แสดงว่า
สวัสดีค่ะบุญหลายและคุณแม่นะครับ สวัสดีครับนะครับ กินได้สองสามคำนะครับแม่ก็อ้วกนะครับผมนะครับ แต่ก็ต้องรอดูอาการอีกรอบนึงนะครับ ถ้าท่าน ไม่ไหวก็จะ บางทีผมอาจจะได้พาแม่ไปโรงพยาบาลเข้าเข้าเข้าตัวเมืองนะครับผมนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าแถวแถวบ้านนะครับ ก็จะ ให้แค่ยานะครับผมให้แค่ยามากินนะครับ แล้วก็ให้กลับบ้านนะครับ แต่ถ้าเข้าไปในเมืองนะครับ ตัวเมืองก็ ถามว่าค่าใช้จ่ายก็ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแม่นะครับผม แต่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายผมมันไม่ไม่ค่อยมีนะครับผมนะครับ แม่ก็ป่วยด้วยนะผมงานก็ไม่ได้ทำนะผมถ้าไม่ไม่ทำงานก็ไม่ไม่มีเงินนะครับผมนะครับในการ จะมาดูแลแม่นะผมนะครับค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับในจากค่ายา ค่าน้ำมันรถค่าอยู่ค่ากินนะครับแม่นะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่มีรายได้นะครับช่วงนี้นะครับ ต้องดูแลคนป่วยนะครับผมนะครับ ตอนเช้าก็จะ ทำความสะอาดแล้วก็ หุงข้าวทำกับข้าวไว้ให้แม่นะครับแล้วก็เช็ดตัวให้แม่ก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำงานนะครับต้องเตรียม เตรียมทุกอย่างไว้ให้คนป่วยก่อนนะครับผมกลับมาตอนเย็นก็ต้องมา ทำความสะอาดนะครับต้องทำกับคงกับข้าวนะครับต้องดูแลคนป่วยนะครับผมนะครับผมก็นอนข้างๆคุณแม่ผมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ที่ตรงที่ผมกินข้าวนี่คือที่นอนผมนะครับแม่นะครับ นี่ ผมก็นอนข้างแม่นะครับแม่ก็นอนตรงนู้นผมก็นอนตรงนี้นะครับผมนะครับ กลางคืนก็อยู่สองคนนะครับเวลาเป็นอะไรมาก็ เรียกคนแถวบ้านนะครับผมเรียกเรียกอาข้างบ้านนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินนะครับผมก็จะได้ขับ รถ รถยนต์นะครับไป ร้อนให้แม่กินเผื่อท่านจะกินนะลูกนะบุญหลาย ได้ครับแม่ได้ครับนะครับ ตอนนี้ให้กินอาหารอ่อนก่อนนะครับแม่นะครับก็จะมี แกงจืดนะผมแกงจืดนะครับ มีแกงจืดทอดไข่นะครับผมนะครับ ต้มข้าวใส่เกลือเหรอคะ ครับผมต้มข้าวใส่เกลือนะครับผมนะครับ นี่ด้านหลังครับ นี่นะครับแม่แม่กับข้าวนะครับผม อันนี้แกงจืดนะผมแกงจืดแกงจืดฟักนะครับใส่ หมูนะครับ แล้วก็มีทอดไข่กับปลาทูนะครับ นี่ครับที่นอนคุณแม่นะครับผมนอนนอนข้างกันนะครับผมนะครับ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับผมเวลาจะเข้าห้องน้ำคุณแม่ก็ต้องใช้กระโถนนะครับผม ใช้กระโถนนะครับ ก็นอนตรงนี้นะครับผมนี่ ก็นอนดูทีวีนะครับผมนอนดูทีวีนะครับ ตอนเช้าก็จะพาแม่ออกไปไปไปนอกบ้านนะครับผมนะครับ ไข่ทอดมันทำให้อาเจียนได้นะครับนะครับ ยามท่านเจ็บยามท่านป่วยนะครับผมนะครับคือช่วงนี้คือจะไปไหนมาไหนคือแล้วคิดอีกนะผมว่า